ครับสวัสดีครับร้านตลาดไทยแก๊สนะครับคลิปนี้ก็ทำเพื่อ อาอธิบายรายละเอียดเรื่องเตา ปิ้งย่างไร้ควันใช้ถ่านนะขนาดหนึ่งร้อยลิตรและสองร้อยลิตรนะครับอันนี้ขนาดสองร้อยลิตรนะครับตามคอมเมนต์มีลูกค้าได้แสดงความคิดเห็นมาซึ่งเขาอาจจะไม่ได้ซื้อเตาที่ร้านตลาดไทยแก๊สนะครับเขาบอกว่าเตาเนี้ยเวลาใช้เนี่ยเวลาน้ำมันลงไปเนี่ยจะไปผสมกับถ่าน นะทำ คือน้ำมันไปผสมกับถ่าน ที่กำลังหุงไอ้ที่กำลังปิ้งเนี่ยทำให้ควันเยอะอะไรลักษณะอย่างนี้แล้วก็การเชื่อมไม่เรียบร้อยนะครับผมเข้าใจว่า คนที่ให้แสดงความคิดเห็นมาที่ใน YouTube ของร้านตลาดไทยแก๊สเนี่ยก็คงไปซื้อเตาที่อื่นมาซึ่งเจอปัญหา ไม่ได้ยก ลังถ่านให้สูงจาก ที่ขี้เถ้าลงและก็ไม่มี ช่องที่จะให้น้ำมันลงแบบด้านล่างแบบของร้านตลาดไทยแก๊สนะครับร้านตลาดไทยแก๊สเนี่ยนะครับจะมี ที่ปิ้งสองชั้นนะครับครอบแบบนี้นะครับเวลาปิ้งเราครอบอย่างนี้แล้วก็ด้านข้างเราสามารถเปิดรับลมเพื่อ เร่งเตาให้แรงขึ้นหรือถ้าเกิดคุณลูกค้าไม่ใช้นะฮะ พักเตาใช้ก็ปิดลงมานี่ครับด้านในจะมีที่ปิ้งสองชั้นชั้นล่างและชั้นบนและสังเกตคุณลูกค้าสังเกตด้านข้างนะครับสองข้างจะเป็นตะแกรงที่ใส่ถ่านเราจะยกสูงขึ้นมานะครับเพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวนะครับว่าน้ำมันจะลงไปผสมกับเตาถ่านที่เราปิ้งอยู่นะฮะที่ลูกค้าได้ ได้แสดงความคิดเห็นมาซึ่งมันไม่ตรง มาคอมเมนต์ใน YouTube ของร้านตลาดแก๊สนะครับซึ่งเข้าใจว่าเขาคงซื้อเตาที่อื่นมาแล้วก็เหมารวมว่าเตาแบบนี้ต้องเป็นอย่างที่เขาใช้อยู่นะครับเราก็ขอแก้ข่าวกันนะครับดูรายละเอียดของเตาให้ดีๆนะครับของเราเนี่ยถังน้ำหวานนะครับแล้วการเชื่อมของเราแน่นอนและก็แข็งแรงนะครับและด้านในเราจะมีสองชั้นแล้วที่วางถ่านตะกร้าวางถ่านสองข้างจะยกสูงขึ้นมานะครับรับรองว่าเวลาน้ำมันลงเนี่ยไม่โดนถ่านแน่นอนนะครับนะเวลาพับเก็บก็ ขาสามารถพับเก็บอยู่ในด้านในได้นะครับคลิปนี้เลยก็ทำ มาทำแสดงความ ความรู้สินค้าของเรา ของร้านตลาดไทยแก๊สให้ชัดเจนขึ้นนะครับ กลัวว่าลินครับช่องนี้เป็นช่องเปิดให้อากาศเข้าพอเปิดสองข้างเนี่ยจะทำให้ไฟ แรงขึ้นแต่ถ้าเกิดคุณลูกค้าไม่ได้ใช้หรือเอ่อ จะพัก ก็ปิดลงสองข้างนะครับอากาศไม่เข้าก็จะทำให้ ประหยัดถ่านลงไปนะครับเวลาที่เราไม่ใช้นะครับ ตะแกรงสองชั้นเนี่ยสามารถยกขึ้นมาแล้วก็เอาไปทำความสะอาดได้นะครับนี่ครับตัวนี้เวลาเก็บเรียบร้อยนะครับขาจะพับเก็บใส่ ในตัวถังได้เลยนะครับอันนี้เป็นถังน้ำหวานนะครับแล้วก็สะอาดนะครับไม่ใช่ถังน้ำมันนะครับตัวนี้ขนาดสองร้อยลิตรเรามีขนาดสองร้อยลิตรและหนึ่งร้อยลิตรหนึ่งร้อยลิตรก็สองชั้นนี้เหมือนกันเลยนะครับสนใจโทรเข้ามาตามเบอร์ด้านล่างเลยนะครับขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ